สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้เรามาถึงตอนที่ชื่อว่าถ่ายให้ดีถ่ายให้ปังนะดังแน่นอนครับและในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของโฮสเทลนะครับถ่ายรูปโรงแรมห้องเรียนนะครับหรือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับที่ถ่ายอย่างไรแล้วให้ภาพดูสวยและคนอยากไปท่องเที่ยวนั่นเองครับข้อแรกที่ผมจะมานำเสนอเนี่ยอย่างแรกเลยต้องหามุมถ่ายให้ดูแนวดูสวยให้ได้นะครับหลักการของมันนะครับก็คือถ่ายมุมมองเนี่ยอย่างถ่ายห้องพักเนี่ยควรถ่ายให้มีความแบบรู้สึกโปร่งสบายนะครับสวยหรูนะครับพยายามเลือกถ่ายมุมห้องนะครับที่เห็นแบบองค์ประกอบให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้แบบดูแคบจนเกินไปดูน่าพักดูแบบน่าสนใจในการมาพักได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่สองนะครับการจัดเนี่ยก็คือเราต้องจัดแสงนะครับให้ดูแบบดูสว่างนะครับดูหรูนะครับเพื่อให้สิ่งแรกที่คนเห็นภาพนี้ประทับใจนะครับเวลาถ่ายรูปเนี่ยควรจะเปิดห้องให้โล่งๆนะครับไม่ควรปิดม่านนะครับแล้วก็แสงเนี่ยเข้าจากภายนอกเนี่ยจะทำให้ห้องดูสว่างไสวนะครับก็จะช่วยให้ห้องที่ดูมืดของคุณดูน่าอยู่ในทันทีนะครับแล้วก็ควรใช้สีอ่อนๆนะครับในการเน้นให้องค์ประกอบในห้องเนี่ยดูดียิ่งขึ้นต่อมานะครับก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะในการถ่ายรูปและนำไปโพสต์กับเว็บไซต์เนี่ยให้เห็นเนี่ยว่าห้องเรามีกี่ห้องหรือแบบไหนเนี่ยควรจะใช้กี่รูปนะครับหลักๆเลยนะครับเราควรถ่ายรูปแต่พอเหมาะนะครับเช่นเราจะเน้นห้องอะไรเช่นห้องพักเราเป็นแบบห้องเดียวแล้วก็เน้นแค่ห้องนอนจุดนอนเห็นโดยภาพรวมๆกว้างนะครับหรือเราเป็นบ้านเป็นบ้านให้เช่าเนี่ยอาจจะนำเสนอห้องนอนนะครับห้องนั่งเล่นนะครับออกมีเครื่องเสียงมีเครื่องนำความสะดวกสบายต่างๆนะครับหรือถ่ายห้องพร้อมวิวนะครับทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราไปพักแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะครับหรือมีแบบเราหรูมากเลยถึงขนาดมีสระว่ายน้ำเนี่ยเราก็ถ่ายรูปสระว่ายน้ำให้ทุกคนดูแบบมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้น่าพักขึ้นนะครับและอย่างสุดท้ายเลยนะครับควรจะถ่ายบรรยากาศรอบๆห้องพักหรือสถานที่ที่เราจะนำเสนอไปด้วยนะครับว่าเราไปถึงจุดนี้แล้วเราจะเห็นอะไรบ้างที่ทำให้เราน่าสนใจและอยากไปเที่ยวนั่นเองครับเอาละครับหลังจากที่เรียนรู้กันเมื่อกี้นะครับเราก็จะมาสู่เรื่องที่แบบลึกเข้าไปนิดนึงนะครับนั่นคือการจัดองค์ประกอบของภาพนั่นเองนะครับหลักๆเลยนะครับอย่างแรกเลย balance ต้องได้นะครับ balance ต้องได้หมายถึงอะไรนะครับก็คือสมดุลของภาพพื้นฐานนะครับถ่ายภาพอย่างไรที่แบบผนังไม่ดูสูงจนเกินไปนะครับไม่มีจุดอยากที่จะโฟกัสชัดเจนทำให้ภาพนั้นถ่ายติดขอบโคมไฟทำให้ดูรกหูรกตานะครับไม่ดูแบบโปร่งโล่งสบายนะครับไม่น่ามองนะครับดังนั้นหากต้องการถ่ายมุมกว้างนะครับควรถ่ายสัดส่วนพื้นที่และห้องอย่างสมดุลกันนั่นเองครับต่อมานะครับการที่เราจะเน้นถ่ายติดกระจกเนี่ยนะครับเทคนิคนี้นะครับควรถ่ายในกระจกหรือห้องแต่งตัวหรือห้องน้ำเนี่ยครับควรถ่ายรูปโดยที่ปิดแฟลชนะครับและไม่เน้นถ่ายที่กระจกจนเกินไปนะครับและเทคนิคนี้นะครับในการถ่ายห้องผ่านที่มีกระจกเนี่ยครับ ถ้าเราถ่ายภาพในมุมมองที่สะท้อนผ่านกระจกด้วยเนี่ยจะทำให้ภาพที่เราถ่ายเนี่ยดูมิติกว้างขึ้นและมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับแต่ข้อควรระวังนะครับระวังถ่ายติดตัวเองนั่นเองนะครับข้อต่อมานะครับสิ่งที่เราถ่ายรูปเนี่ยเราไม่ควรถ่ายรูปที่มีความเอียงนะครับซึ่งจะทำให้ภาพดูไม่สมดุลนั่นเองครับแค่ยืนให้ตรงนะครับแล้วก็ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาจนเกินไปนะครับภาพไม่ชัดและไม่เบลอเนี่ยจะช่วยให้เทคนิคนี้ถ่ายแล้วดูแบบน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับควรถ่ายมุมสำรองไว้ด้วยนะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเราถ่ายมุมมาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเอียงนะครับเรายังมีโปรแกรมนะครับในการช่วยทำให้การปรับภาพให้เราไม่เอียงได้นะครับโดยใช้โปรแกรมช่วยนะครับอันต่อมานะครับก็คือเทคนิคในการถ่ายภาพผ่านมุมมองจากประตูนะครับซึ่งจะทำให้เทคนิคนี้ประยุกต์ในส่วนทุกส่วนได้ของแบบห้องหรือบ้านอะไรที่เราใช้นะครับถ่ายตั้งแต่รั้วเข้ามานะครับหรือเป็นภาพแบบถ่ายมุมมองมุมกว้างนะครับที่ถ่ายตั้งแต่ประตูเข้ามาเนี่ยจะสะท้อนมุมมองของคนที่เข้าไปชมห้องได้จริงนะครับต่อมานะครับก็คือเน้นถ่ายเฟอร์นิเจอร์การถ่ายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยที่ตั้งอยู่หลากหลายเนี่ยช่วยให้ภาพนั้นดูดียิ่งขึ้นนะครับถ่ายเจาะจงเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับเป็นเอกภาพของภาพนะครับภาพนั้นจะทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสะอาดสะอ้านตามากกว่านะครับผมเอาละครับคราวนี้เทคนิคที่ผ่านมาแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะเรียนรู้กันไปพอสมควรนะครับต่อมาเนี่ยคือการถ่ายภาพจริงๆและยังมีแบบสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยทำให้ถ่ายภาพได้สวยขึ้นอีกนะครับทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วมันจะช่วยให้ได้ง่ายขึ้นนะครับหยิบมือถือของตัวเองขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็น iPhone Android นะครับหลักๆแล้วเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปอะไรเนี่ยถ่ายไปตรงๆเนี่ยก็พอสวยกันอยู่แล้วนะครับทุกคนจะมีมุมมองของตัวเองแต่ถ้าเราได้เรื่องของการเส้นกริดขึ้นมาเนี่ยหรือเส้นตารางขึ้นมาเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันนะครับพวกจุดตัดเก้าช่องอะไรพวกนี้จะยิ่งทำให้ภาพเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเทคนิคแรกนะครับก็คือจุดตัดเก้าช่องนะครับอ่าคราวนี้เวลาเปิดเข้ามาในกล้องถ่ายรูปของเราเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเลยนะครับเคยเห็นไหมครับจุดตัดเก้าช่องขึ้นอย่างตัวนี้นะครับเวลาเราจะเปิดเนี่ยมือถือทุกคนเนี่ยสามารถเปิดได้อยู่แล้ว iPhone เนี่ยสามารถเข้าไปเปิดได้ที่ตัว Option นะครับแล้วตามด้วย Camera นะครับจะมีคำว่า grid อยู่นะครับหรือถ้าใครเป็นภาษาไทยก็จะเรียกว่าเส้นตารางนั่นเองนะครับ iPhone นะครับแล้วก็ Android ก็จะเหมือนกัน Android ก็คือเปิดเข้ามาครับเปิดเข้าไปกดที่ Option นะครับแล้วก็จะเปิดเส้นตารางถ้าใครเป็นภาษาไทยนะครับคราวนี้พอเปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บจะปรากฏเส้นเก้าเส้นขึ้นมาจุดตัดเก้าช่องนะครับแบบเป็นช่องๆเนี่ยตัวนี้ในการทำให้สวยงามเนี่ยหลักๆเลยแล้วมันทำอะไรครับเราแค่เล็งรูปที่เราจะถ่ายเนี่ยให้ตรงกับจุดตัดนั่นเองครับก็คือบนล่างเนี่ยเขาจะมีอยู่ประมาณสี่จุดอยู่แล้วเห็นไหมครับกลางจอเราแค่ไปเล็งนะครับให้ตรงปุ๊บแล้วก็ถ่ายเลยครับเพียงแค่นี้เองภาพก็จะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วครับถ่ายรูปนะครับแบบนี้นะครับอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้แนวนอนนะครับก็อ่ะเปลี่ยนแนวนอนนะครับเล็งให้ตรงนะครับแล้วก็ถ่ายครับแบบนี้และแบบนี้โอเค เอาละครับข้อต่อมานะครับหลังจากจุดตัดเก้าช่องไปแล้วเนี่ยยังมีกฎสามส่วนอีกนะครับก็คือความน่าสนใจจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะทิ้ง space ไว้แต่พอพูดถึงเรื่องกฎสามส่วนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจกันนะครับ เจ็ดสิบ สามสิบ อะไรแบบนี้นะครับผมจะอธิบายให้ง่ายๆนะครับเช่นเราไปถ่ายรูปที่ทะเลนะครับก็คือถ้า เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยเราอาจจะถ่ายทราย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทะเลอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้ภาพดูน่าสนใจยิ่งขึ้นแต่บางคนอาจจะชอบถ่ายพวกสวนพวกต้นไม้นะครับก็อาจจะถ่ายแบบเออติดอะไรนิดๆหน่อยๆครับเช่นพื้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ่ายต้นไม้เนี่ย เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้ภาพดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าและเทคนิคสุดท้ายนะครับก็เขาจะเรียกว่าเส้นนำสายตานั่นเองครับเคยเห็นไหมครับเวลาเขาถ่ายรูปแบบรีสอร์ทหรือแบบห้องพักของเราเนี่ยจะมีถ่ายแบบติดถนนไปด้วยนะครับเพื่อให้ถนนวิ่งไปสู่จุดที่น่าสนใจนั่นเองครับอ่าอย่างตัวอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูนะครับอ่าอันนี้นะครับเป็นแบบถนนแบบแนวตรงนะครับเล็งไปถึงห้องของเราหรือที่พักของเราหรือหน้าโรงแรมเลยนะครับต่อมานะครับอีกรูปหนึ่งนะครับอ่า เป็นแบบเส้นโค้งเห็นไหมครับเส้นโค้งก็ได้นะครับแม้มันจะโค้งนิดนึงนะครับแต่จุดสุดท้ายที่วิ่งไปเนี่ยจะไปถึงจุดที่เราต้องการให้เขาเน้นไปสู่จุดนำสายตาและจุดที่น่าสนใจนั่นเองครับ